รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการซ็อนทะเนีย เพียซาขแมร์กับผมซีครับ
และปุ๋ยค่ะ
โอ้โห วันนี้นะฮะรายการของเรานะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับอาชีพนะครับ เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยคนกัมพูชาก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเป็นคำศัพท์ที่ไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอนนะฮะ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาฝึกทักษะการฟังการพูดนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสำนวนในภาษาเขมรเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็รับรู้เอาไปแบบว่าเป็นคติธรรมสอนใจนิดๆหน่อยๆด้วยนะคะ
ฮะ ใช่ ฮะเออพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง
อะไรล่ะเนี่ย
เมื่อคืนนี้
หือ
ขโมย
ทำไมล่ะคะ
ขโมย
ที่ไหนคะ
ขโมยขึ้นบ้าน
บ้านใครคะ
ข้างบ้านเพื่อนพี่เลย
ค่ะ
เขาเป็นคนกัมพูชา
อ๋อแล้วยังไงต่อคะ
ทีนี้ก็คุยกันจะไปแจ้งรปภรปภก็เป็นคนกัมพูชา
ฮ่า
เราจะช่วยเพื่อนไง
ค่ะ
ช่วยไม่ได้ทำยังไงดีอะ
อ้าวแล้วทำยังไง
ก็ต้องรู้ภาษาสิฮะ
<chuckles> แล้วตอนนี้โจรล่ะคะ
โจรไปแล้ว
อ้าวแล้วทำยังไง
แล้วโจรลักษณะแบบเป็นผู้หญิงผมสั้น
เอ๊ะ
ชอบใส่เสื้อลายๆ
คุ้นๆนะ
ผิวเข้มๆหน่อย
จำไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่โจรนี่นางงามผ่านไปแถว <chuckles> ใช่
<laughs> โอ้ยหน้างามใช่ไหมฮะเออ
ค่ะ
ครับ
ก็ ทีนี้เดี๋ยวก่อนแค่โจร แล้วคุณพี่รปภนี้ทำท่ายังไงบ้างช่วยเหลือเราได้ขนาดไหน
ก็มาถือไฟฉายส่องดูตามบ้านต่างๆขี่ปั่นจักรยานโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามสื่อสารให้เขารู้เรื่องนะเราจะแจ้งให้เขาฟังไงว่าโจรขึ้นบ้านเพื่อนบ้านเราเองข้างๆนี้
แต่ว่า ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ควรเป็นยามควรเป็นพี่ซีมากกว่านะเขาสามารถรู้เรื่องเพื่อนบ้านได้ทุกเรื่องเลย
ทำไมฮะ โจรดีเป็นคนสนใจคนอื่นมากกว่าตัวเอง <chuckles>
มากกว่า น่า น่าจะ น่าจะช่วยเขาได้มากกว่านะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงแล้วเอาอาชีพรปภหรือว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับอาชีพรปภหรือว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยในประเทศกัมพูชาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีความคล้ายๆกับประเทศไทยอะค่ะ
อืม
ก็คือเขาก็จะอยู่ที่ห้างร้านโรงแรมธนาคารหรือว่าส่วนงานราชการต่างๆใช่ไหมคะก็
ครับ อ๋อ
คุณพี่พนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยหรือคุณพี่
ครับ
Security เนี่ยนะคะก็จะมีหน้าที่ดูแล รักษาความปลอดภัยเบื้องต้น
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ดูแลอำนวยความสะดวกให้เราเล็กๆน้อยๆทั้งแบบภายในอาคารแลกบัตรการผ่านการเข้าออกคัดกรองในเบื้องต้นก่อน
อา
แล้วก็รวมไปถึงการจอดรถ
ครับ
ด้วยใช่ไหมคะซึ่ง ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ พนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็มีทั้งที่เป็นแบบอิสระ
อา
ก็คืออาจจะจ้างเป็นแบบส่วนตัวเป็นแบบเหมือนกับคนเดียวหรือว่า
ไม่ได้มาจากองค์กร
ใช่หรือว่าเป็นแบบสังกัดของบริษัท
อาเป็นสังกัดของบริษัทอ๋อ
ก็ได้ ค่ะดังนั้นเนี่ยก็อาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีความสำคัญนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยให้เรานะคะ
ครับ เออ
ทั้งเป็นอาจจะเป็นจากอันตรายหรือว่าเป็นแบบการโจรกรรมอัคคีภัยถ้าไม่ได้พี่รปภนี่ก็อาจจะแย่ด้วยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าสนใจมากๆอยากให้น้องปุ๋ยของเราเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ
ประโยคต่างๆที่จะเกี่ยวกับพนักงานรักษาความปลอดภัยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็สำหรับคำแรกเลยนะคะก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัยในภาษาเขมรเนี่ยเขาออกเสียงว่าซอนเตซก
ครับ สอนเตโซ
ซอนเตซกก็คือสันติสุข
อ๋อ
สันติสุขก็คือผู้ที่รักษาความปลอดภัยนั่นเองนะคะก็เรียกพี่ๆพวกนี้ว่าสันติสุขนะคะก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่าพี่ยามนั่นเองนะคะ
อา ครับ เออ
แต่ถ้าเกิดว่า พี่รปภเนี่ยเขาจะถามเราว่าเวลาเราไปแบบไปติดต่อ
ครับ
บริษัทหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเจอพี่รปภเป็นด่านแรกเลยใช่ไหมคะเขาก็จะ
ต้องแลกบัตร
ใช่เขาก็จะถามเราว่าលោកត្រូវការទាក់ទងអ្នកណា
รก
ត្រូវការ
เตลกา
ទាក់ទង
เตียโต
អ្នកណា
เนียนา
ค่ะលោកត្រូវការ ទាក់ទងអ្នកណាเนี่ยก็แปลว่าคุณเนี่ยต้องการទាក់ទងแปลว่าติดต่อ
ครับ อืม
អ្នកណាแปลว่าใครคุณต้องการติดต่อใครเขาก็ถามตามหน้าที่นะคะเขาไม่ใช่ว่าแบบจะ เขาจะไปมีปัญหาถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือแบบเขาจะต้องทราบเบื้องต้นเพราะว่าจะได้รู้ว่า
<chuckles> ครับ
จะแนะนำคุณไปที่ไหนนี่นะคะส่วนประโยคต่อมาค่ะก็คล้ายๆกันนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนข้างหลังนิดหน่อยว่าលោកត្រូវការ
อืม ครับ รกเตลกา
ទាក់ទង
เตียโต
រឿងអ្វី
เรื่องเอาไว้
คราวนี้เนี่ยเป็นประโยคที่ถามว่าคุณต้องการติดต่อเรื่องอะไร
อา
นะคะ លោកត្រូវការទាក់ទងរឿងអ្វីนะคะคุณต้องการติดต่อเรื่องอะไรคะถ้าเกิดว่าเราจะเป็นคนตอบนะคะสมมุติว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ตอบคำถามของเขาแล้วกันว่าขยมเตียตง
ครับ อา ขยมเตียโตง
จูนแอกซา
จูนเอกซา
ออมปีโรงจะ
อมปีรงจ๊ะ
ค่ะก็เป็นประโยคตัวอย่างนะคะที่จะใช้ว่าฉันเนี่ยติดต่อส่งเอกสารเกี่ยวกับโรงงานนะคะขยมเตียตงจูนแอกซาออมปีโรงจะนะคะขยมก็แปลว่าฉันนะคะเตียตงแปลว่าติดต่อจูนแปลว่าส่งนะคะแอกซาก็คือเอกสารนั่นเองออมปีแปลว่าเกี่ยวกับโรงจะก็แปลว่าโรงงานหรือว่าโรงจักรนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ อืม อา
ต่อมาค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไปเจอพี่รปภเนี่ยเขาก็จะขอให้เราแลกบัตรใช่ไหมคะเขาก็จะใช้ประโยคที่ว่าส้มฉบับ
ใช่ครับ โทนฉบับ
ប្ដូរកាត
พโดกา
ចេញចូលផង
เจิงโจพอ
ค่ะ សូមច្បាប់ប្ដូរកាតចេញចូលផងนะคะก็แปลว่าសូមច្បាប់เนี่ยแปลว่าขออนุญาตเขาสุภาพนะคะ
ครับ อืม
សូមច្បាប់เนี่ยแปลว่าขออนุญาตប្ដូរแปลว่าแลกหรือแปลว่าเปลี่ยนนะคะการ์ดแปลว่าการ์ดหรือว่าบัตรนั่นเองนะคะ
บัตร ครับ
ចេញចូលก็คือเข้าออก
อา
ចេញเนี่ยแปลว่าออกโจลแปลว่าเข้า
ครับ
ចេញចូលก็แปลว่าออกเข้าหรือว่าในภาษาไทยก็คือเข้าออกนั่นเองนะคะ
เข้าออก ครับ
ផងก็แปลว่าด้วยค่ะសូមច្បាប់ប្ដូរកាតចេញចូលផងก็แปลว่าขออนุญาตครับขอแลกบัตรเปลี่ยนบัตรเข้าออกด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้บัตรเข้าออกเนี่ยเขาก็จะให้เลือกนะคะว่า
ขอแลกบัตรเข้าออก อ๋อ ครับ
จะใช้บัตรอะไรได้นะคะเขาก็จะใช้ประโยคที่ว่าលោកអាចប្រើ
โลกอาจเปรอ
អត្តសញ្ញាប័ណ្ណ
อัตราสัญญาบัน
ឬប័ណ្ណបើកបរ
รือบันเบิกปอ
ក៏បានដែរ
กอบานแด
ค่ะประโยคนี้นะคะលោកអាចប្រើអត្តសញ្ញាប័ណ្ណឬប័ណ្ណបើកបរក៏បានដែរก็แปลว่าคุณเนี่ยสามารถใช้ប្រើแปลว่าใช้นะคะ
ครับ
อัตสัญญาบัตรแปลว่าบัตรประชาชนอัตสัญญาบัตรนะคะแปลว่าบัตรประชาชนหรือก็คือแปลว่าหรือนะคะบันเบิกบอบันเบิกบอแปลว่าใบขับขี่นะคะบันเบิกบอแปลว่าใบขับขี่ก็บานแดก็แปลว่าก็ได้ด้วยលោកអាចប្រើអត្តសញ្ញាប័ណ្ណឬប័ណ្ណបើកបរក៏បានដែរแปลว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะใช้บัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเป็นประโยคที่เราอาจจะถามคุณพี่รปภเนี่ยว่าเราจะจอดรถได้ตรงไหนบ้างนะคะหรือว่าเราจอดข้างหน้าอาคารนี้ได้ไหมนะคะเขาก็ใช้ประโยคที่ว่าขยมอาจยก
อ๋อ อา ครับ ครับ ขยมอาจยก
ลานมกจอด
ลาหมกจอด
นิวคางมุกนี้
นิวคันมุกนี้
บานเต
บานเตะ
ค่ะประโยคนี้ค่ะขยมอาจยกลานมกจอดนิวคางมุกนี้บานเตนะคะแปลว่าขยมเนี่ยแปลว่าฉัน
ครับ ครับ
อาร์ตแปลว่าสามารถนะคะหรือว่าอาจจะยกแปลว่าเอาลานแปลว่ารถนะคะมกจอดก็คือมาจอดนิวคางมุกนี้ก็คือข้างหน้านี้
อืม อา
บานเตะแปลว่าได้ไหมนะคะขยมอาร์ตยกลานมกจอดนิวคางมุกนี้บานเตก็แปลว่าฉันเนี่ยสามารถเอารถเนี่ยมาจอดที่ข้างหน้านี้ได้ไหม
ได้ไหมอ๋อ
นะคะถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าได้ก็ได้ <laughs> เขาก็จะบอกว่าได้นะคะแต่ถ้าเขาบอกไม่ได้ก็อย่าเอาไปจอดนะคะ
ครับ อา
ต่อมาค่ะ คุณพี่รปภเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอย่าลืมที่จะรับบัตรจอดรถด้วยนะเขาก็จะใช้ประโยคที่ว่าលោកកុំភ្លេច
ครับ ลกกลุ่มเพลิด
ទទួលកាតចតឡាន
ตะตวนการ์ดจอดลาน
មួយទៀត
หมวดเตียส
ค่ะประโยคนี้ค่ะលោកកុំភ្លេចទទួលកាតចតឡានមួយទៀតเนี่ยนะคะก็แปลว่าคุณเนี่ยកុំភ្លេច
ครับ
លោកแปลว่าคุณកុំ ភ្លេចแปลว่าอย่าลืม
อืม ครับ
ទទួលแปลว่ารับนะคะកាតចតឡានកាតแปลว่าบัตรจอดจอดหรือจอดก็แปลว่าจอดนะคะลานก็แปลว่ารถนะคะកាត ចតឡានก็คือบัตรจอดรถนะคะមួយแปลว่าหนึ่งទៀតแปลว่าอีก
ครับ จอด ครับ
លោកកុំភ្លេចទទួលកាតចតឡានមួយទៀតเนี่ยก็แปลว่าคุณเนี่ยอย่าลืมรับบัตรจอดรถอีกอันนึงนะครับเนี่ยนะคะ ต่อมาค่ะ
ครับ
เมื่อรับบัตรแล้วก็ต้องห้ามลืมคืนบัตรด้วยนะคะ
อา
ถ้าคืนบัตรเขาก็จะต้องพูดกับเราว่ากុំភ្លេច
กลมเพลิด
សងកាត
ซองการ์ด
ឲ្យខ្ញុំវិញផង
โอยขยมหมุนพอง
វិញផង ค่ะ ประโยคนี้ค่ะកុំភ្លេចសងកាតឲ្យខ្ញុំវិញផងเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็កុំភ្លេចแปลว่าอย่าลืม សងแปลว่าคืน
ครับ
ซองหรือว่าสนองนะคะแปลว่าคืน การ์ดก็แปลว่าบัตร ឲ្យ ខ្ញុំก็แปลว่าให้ฉัน
ครับ
វិញផងก็คือด้วยนะคะ
อา
កុំភ្លេចសងកាតឲ្យខ្ញុំវិញផងก็แปลว่าอย่าลืมคืนบัตรเนี่ยให้ฉันด้วย
เออ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮแต่ละคำนะครับจริงๆแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ได้ก็ไปถามเขาได้ว่าเราจอดรถตรงนี้ได้ไหมเรารับบัตรที่ไหนหรือถ้าพี่ซีจะไปเป็นรปภ.ที่กัมพูชาก็สามารถที่จะทำอาชีพนี้ได้ประโยคนี้นี่สามารถทำได้เลย
นะ อา อา อ๋อ ทำได้เลย
เพราะว่าพูดอยู่แค่นี้ <laughs> วันวันหนึ่งพูดอยู่แค่นี้เท่านั้นค่ะ
<laughs> ก็คือแล้วทีนี้เนี่ย
ค่ะ
หลายๆคนก็คงจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะใช้ยังไงหรือว่าจะต้องพูดยังไงวันนี้เราเลยมีสถานการณ์จำลองมาให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องราวเป็นไงครับ
สำหรับสถานการณ์นี้นะคะก็เป็นเรื่องที่มีพี่รปภ.อยู่บริษัทหนึ่งค่ะก็กำลังนั่งฟังเพลงอยู่อย่างเพลิดเพลินแล้วก็มีคนมาติดต่อนะคะเขาก็มาถามแบบที่ประโยคที่เราคุยกันวันนี้เลยค่ะ
ครับ ครับ
ว่าแบบมาติดต่อเรื่องอะไรมาขอแลกบัตรนะคะแล้วก็เอารถมาจอดตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเอารถมาจอดจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ อา ครับ
ค่ะก็เป็นไงบ้างคะ
โอ้โฮ น่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับถ้างั้นนะครับคุณผู้ชมครับไปพบกันเลยนะครับในช่วงนี้ครับสนทนาพาเพลินครับ
ค่ะ
ជំរាបសួរបាទ
ជំរាបសួរបាទ
លោកត្រូវការទាក់ទងអ្នកណាបាទ
ខ្ញុំសូមជួបលោកសុកបាទ
លោកត្រូវការទាក់ទងរឿងអីគេបាទ
ខ្ញុំសូមជូនឯកសារអំពីរោងចក្របាទ
ខ្ញុំសូមច្បាប់ប្ដូរកាតចេញចូលផងបាទ
ខ្ញុំអាចប្រើកាតអ្វីបានខ្លះ
លោកអាចប្រើអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណឬប័ណ្ណបើកបរក៏បានដែរ
នេះបាទសូមទោសខ្ញុំអាចយកឡានមកចតនៅកន្លែងខាងមុខនេះបានទេ
មិនបានទេបាទប៉ុន្តែលោកអាចយកទៅចតនៅកន្លែងចតឡានខាងក្រោយអគារក៏បានដែរ
បាទអរគុណច្រើន
បាទតើឥឡូវនេះលោកចតឡាននៅកន្លែងណា
ថ្ងៃនេះខ្ញុំមិនបានយកឡានមកទេប៉ុន្តែថ្ងៃក្រោយខ្ញុំអាចបើកឡានមកចតដែរ
អញ្ចឹងថ្ងៃក្រោយកុំភ្លេចទទួលកាតចតឡានមួយទៀតផង
បាទតើបន្ទប់លោកសុកនៅបន្ទប់ណា
បន្ទប់លោកសុកនៅជាន់ទី3បន្ទប់លេខ301ផ្នែកគណនេយ្យបាទ
បាទអរគុណច្រើន
កុំភ្លេចសងកាតខ្ញុំវិញផងបាទ។
បាទបានបាទ។
โวะ
โอ้โฮ มาดมาแล้วค่ะ
นี่ มาดมาเลยใช่ไหม
<chuckles> ใช้ได้เลยค่ะ อา เอาหมวกไหมเอาหมวก
อ่ะ
<chuckles> เอาหมวกมาเสมือนเลย
<laughs> โอ้โหสนุกมากฮะเพราะว่าละครที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็ทำให้เข้าใจได้มากขึ้นว่าเวลาจะติดต่อกับพนักงานรักษาความปลอดภัยติดต่อยังไงคุยยั่งไง
<chuckles> ค่ะ ใช ใช่ แล้วก็เห็นใจเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกันนะค่ะ
ฮะ ใช่ ครับผมนะฮะ
อย่าไปดื้อกับเขา <chuckles>
<laughs>
ค่ะ
ก่อนจะจากกันไปเรามีสุภาษิตทิ้งท้ายด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ สำนวนวันนี้นะคะ
ครับ
ก็ขอเสนอสำนวนที่ว่า กระเบยบัดเติบทเวอระบองนะคะ กระเบยบัดเติบทเวอระบองเนี่ยแปลว่าควายหายจึงทำรั้ว มีความหมายว่าถ้าทำสิ่งใดเพื่อที่จะป้องกันเนี่ยนะคะ
ครับ
อย่าทำแบบ อย่าทำช้า ควรทำในทันที
ต้องทำทันที
ใช่ ไม่ใช่ว่ารอให้มันเกิดขึ้นแล้วถึงทำ
อ๋อ
ไม่อย่างนั้นก็มันก็จะเกิดความเสียหายได้
เกิดปัญหาขึ้นได้
ใช่เช่นบ้านพี่ซีก็ควรจะติดกล้องวงจรปิด
อา
หรือว่า จ้างพี่รปภ.มายืนหน้าบ้านบ้างเพราะว่าเห็นแล้วว่าข้างๆบ้านน่ะโดนโจรเข้าแล้ว
โอ้โฮ โดนโจรขึ้นเห็นไหมครับว่าวันนี้รายการของเราสนุกมากจริงๆคุณผู้ชมส่วนใครที่เพิ่งเปิดมาดูนะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจไปเพราะว่าติดตามรับชมย้อนหลังกันได้นะครับที่
ค่ะ
www.etvthai.tv แล้วก็พบกับรายการเราได้นะครับผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือว่า ETV นั่นเองนะครับวันนี้รายการซ็อนทะเนีย เพียซาขแมร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ